ในหมู่บ้านเล็ก ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่า มีบ้านเก่าที่ย่านนี้นิรันดร์มีชื่อว่าบ้านตำนาน เป็นบ้านที่โบราณและทรงตัวเองอยู่เหมือนกับเป็นชื่อหมู่บ้านเลย ป่านี้มีเสน่ห์ของมันเองและถือเป็นสถานที่ที่หลายคนไม่กล้าเข้าไปสำรวจ แต่ก็มีเรื่องราวเก่าๆที่กลายเป็นนิทานที่กล่าวถึงเงาผีที่ส่องมอง มีเด็กหนุ่มชื่อว่าไวที่แวะเข้ามาในหมู่บ้านนี้ในหนึ่งวันหยุดพักของเขา ไวพบกับบ้านตำนานขณะที่เขากำลังต้องการที่จะหาที่พักผ่อน บ้านตำนานมีเนื้อที่ใหญ่มาก ห้องโถงและบ้านหลังนี้เก่าแก่ถึงขีดสุดของวัฒนธรรม ในตอนเย็น ไวตัดสินใจที่จะสำรวจสถานที่แปลกประหลาดนี้ เขาเดินมาที่ห้องใหญ่สุดของบ้านและพบกับตู้หนังสือที่แบ่งอยู่ในตู้ดึกๆ เมื่อเขาดึงหนังสือออกมาจากตู้ก็มีสิ่งแปลกประหลาดที่สัมผัสตัวเขา มีเสียงนุ่มนวลเป็นที่รู้จักอยู่ทั่วทั้งบ้าน ไวรู้สึกเหมือนกับเขาได้ยินมันมานานและกลับมีความคิดว่ามันคือเสียงที่ทำให้เขาใจสู้ระทวย แต่ก็มีความลึกลับที่ร่วมสมัยอยู่ในเสียงนั้น ไวกำลังหมกมุ่นอยู่ในการค้นหาผู้ครอบครองของเสียงนี้ ได้ยินเสียงเท้าที่ก้าวเข้ามาข้างหลัง เขาหันตัวไปดูและพบกับเงาของผู้หญิงที่สวยงาม สายตาของเธอทรงประณีตแต่มีความเงียบมาก เธอยิ้มแป้นยิ้มแป้นและยืนอยู่ที่นั่นตามความเงียบ ไวรู้สึกประหลาดใจและถามเธอว่าเธอคือใคร เธอหลบหลีกลงบนเตียงที่ห่างไกลของห้อง เธอเริ่มเล่าถึงเรื่องราวของเธอแล้วก็หายไป เรื่องราวของเธอที่ถูกตัดขาดอย่างเศร้าโศก ไวรู้สึกว่าสิ่งที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิง แต่เป็นเรื่องราวที่อาจจะถูกทำให้เป็นจริง เรื่องราวที่ทรงประทานลิขสิทธิ์ด้วยความเงียบมาก และบ้านตำนานที่เงียบสงบกลับเติบโตขึ้นด้วยความลึกลับของผีที่ยังคงส่องมองลงมา